สวัสดีครับผม เจอกับผมอีกเช่นเคยครับเจอกันหลายวันแล้วนะครับ เข้าป่าหาหน่อคือเก่าครับผม ช่วงนี้ก็จะหาหน่อไปเรื่อยๆครับ อันนี้อยู่ในป่าเลยครับตอนนี้ ป่าหน่อครับ ดูครับดูรอบๆ ป่าหน่อทั้งนั้นครับแต่มันไม่ค่อยออกครับ มันยังออกมาแต่นะครับตรงนี้นี่ ผมดูลักษณะละ ไปครับว่าจะได้เยอะออกครับวันนี้ ผมดูเหมือนจะเหมือนจะมาปอกให้ได้ครับวันนี้นะ โอ้โหนี่ครับ โอ้สาม สวยครับ สวยๆเลย สามหาง ซ้อนกัน เรียงกันไม่ซ้อนกันอันนี้ สวยก็ครับ สวยๆเลย นี่ หนึ่ง โอ้ โอ้ งามเลยครับ นิ่มแตกๆนี่มีแน่นอนครับงาน นี่ครับดินแตกๆมีแน่นอน นี่ มีแน่นอนดินแตกอย่างนี้ นั่นไง ดินแตกอย่างนี้ สวยๆ นี่ โอ้ เหมือนงาช้างเลยครับ เหมือนงาช้างเลยยาวๆเลย ขุดเรื่อยๆครับผม ใหญ่งามๆเลยครับ ใหญ่ๆงามๆ นี่ โอ้ ใหญ่ๆงามๆเลยครับ นี่ครับ ขาวๆ อ๋อปะดินแตกทำแล้วครับ ดินแตกก็ต้องขุดดูนั่นไง เฮ้ย หางนี้จัดหน่อยครับ หางนี้นี่หน่อยขนาดเนอะ งาม อืม โอ้ย นี่ครับมัด ใหญ่ขนาดครับผม ตัดแก่ทิ้งหน่อยครับ นี่มันย่อยนี่งาม นี่ครับเอาจุดนี้มาจุดนี้แหมครับ นี่ นี่ครับโอ้โหดินแตกหัว แตกนี่นี่แน่นอนเลยครับ งาม ดูลุ้นลุ้นลุ้น อ๋อนู่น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 โอ้ นี่ครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องเลยครับ นี่ครับผม อันนี้โผล่แล้วครับ โผล่นิดหนึ่ง ดีอะ เอาไม่เอา ไม่เอาดีกว่า โผล่ยาวละ เอาอันนี้ดีกว่า นี่ อุ้ย ไปสับที่ไหนมัน นี่อันนี้เอา อันนี้ใช้ได้ อืม งามเลยครับ ขาวๆเลยครับ นี่ หน่องาช้าง นี่ครับ บรรยากาศมัน ป่าหน่อทั้งนั้นครับ อยู่ในดงมันเลยครับ ไปครับผม นี่ครับหนึ่งอัน มีสองอันครับ นี่ สองอัน สองสวยๆ เสียงดินมันแตกๆครับโน ว่าแล้วมันจะมี ถ้าดินแตกนี่แน่นอนครับ นี่ครับหางเป็ดใหญ่ อืมขาวๆเลยครับ นี่ งามครับ ขาวๆเลยครับ งามแต่แตะหางนี่ มีก็ ไม่มีแล้ว หมดหมด หางใหญ่ๆเลยครับ นี่ ขาวๆเลยครับ อืม นี่โอ้โหงามงามงาม นี่ครับ โอ้โห สองอัน สองอันสองอัน นี่ สองสอง อืม เดี๋ยว นี่ อันนี้ก็ขาวๆเลยครับ อืมหนุ่มๆเลยครับโอ้อ่อนขนาด นี่ครับ อุ้ยเจอใส่ของงามเลยครับนี่ครับ งามเตะๆครับอันนี้นี่นะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขุดกันครับ งามงามครับโอ้ งามขนาดครับอันนี้นี่ นี่ครับโอ้โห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 ใหญ่ยังมันใหญ่นี่ครับ ดู ดูความใหญ่ของมันครับโอ้ย สอง สองหางซ้อนกันเลยครับโอ้ย ใหญ่ก็ใหญ่ว่ะหางนี้ เป็นศอกวะนะครับ งามงามเลย เป็นศอกมันแน่นอนครับโอ้ย นี่ครับ นี่ครับหางที่หนึ่ง อันนี้จัดใหญ่แล้วนะ เจอหางนี้เข้าไปแล้วตตตตตต นี่ครับ อืม อืม ใหญ่หางมันใหญ่ครับ โอ้ย นี่ครับผม นี่ครับ ดูศอกผมนี่ ล้าง ล้างที่นี่เลยครับ ล้างที่บ้านเปลืองน้ำ ล้างในป่าเลย นี่ครับหน่อวันนี้ได้งามๆอยู่ครับ ผมเอาหมอกตากินมาได้ครับ มันมืดครึ้มมาแล้วครับเหมือนฝนจะตกครับ เหมือนฝนจะตก คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับผม ก็ขอขอบคุณ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ